สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BOON NEWS ประจำวันพุธที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันวลัยทิพย์ เปรมทวีธนาโชติ พร้อมกับทีมข่าว BOON NEWS ซึ่งในช่วงนี้คุณผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชม BOON NEWS ได้ทางช่องทางของ Facebook BOON NEWS YouTube ช่องข่าว BOON News และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ทาง Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น อีกด้วยค่ะ และในวันนี้ค่ะก่อนที่จะได้รับชมข่าวสารงานบุญที่น่าสนใจ BOON NEWS ได้น้อมนำโอวาทอันทรงคุณค่ามาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยกับบทที่ว่า กระแสแห่งความสุขใจ ปฏิบัติธรรมเพื่อสั่งสมบุญกุศลไว้ในตัวมากๆแล้วตัวเราจะมีพลังใจที่เข้มแข็ง เบิกบาน มีความสุข กระแสแห่งความสุขใจของเราจากการประพฤติปฏิบัติธรรม จะแผ่ขยายออกไปรอบตัว เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตา แต่เราสามารถสัมผัสได้ด้วยใจ บุคคลใดก็ตามที่เข้าใกล้เรา เขาจะมีความรู้สึกเย็นใจ สุขใจ อบอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูก เหมือนคนเดินฝ่าเปลวแดดร้อนแรงมา แล้วเดินไปเจอต้นไม้ใหญ่ ได้นั่งพักใต้ร่มไม้นั้น ย่อมมีความเย็นกายเย็นใจฉะนั้น ค่ะคุณผู้ชมคะและเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวแรกของวันนี้ค่ะ เป็นข่าวของทางวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีอุปสมบทสามเณรเตรียม ดี ซี ไอ รุ่นที่ ยี่สิบสอง จำนวน เก้า รูป ณ อุโบสถพระไตรปิฎกวัดพระธรรมกายค่ะ โดยภายในงานสามเณรรวมทั้งท่านเจ้าภาพผู้สนับสนุนโครงการบวช ผู้ปกครองและสาธุชน ได้ร่วมพิธีเวียนประทักษิณรอบอุโบสถพระไตรปิฎก วัดพระธรรมกาย ซึ่งได้ประกอบพิธีอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยและงดงาม โดยทุกท่านต่างมีความปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้ จากนั้นเป็นพิธีถวายบาตร ผ้าไตร และจตุปัจจัยไทยธรรมแด่สามเณรผู้เข้ารับการอุปสมบท เพื่อออกบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา เป็นการดำรงไว้ซึ่งคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยทุกท่านได้รวมใจปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายและใจให้ผ่องใส ในการเป็นภาชนะรองรับบุญจากการถวายบาตรและผ้าไตรแด่สามเณรตามเสียงเทปนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายบาตรและผ้าไตร พร้อมกันนี้คณะผู้ปกครองและคณะเจ้าภาพผู้สนับสนุนโครงการบวชก็ได้น้อมถวายบาตรและผ้าไตรบรรลุธรรมแด่สามเณรเพื่อเป็นเครื่องอัฐบริขาร ซึ่งวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญยิ่งที่ผู้ปกครองรอคอยที่จะได้เห็นสามเณรได้บวชเป็นพระภิกษุ สร้างความปลาบปลื้มปิติให้กับผู้ปกครองเป็นอย่างยิ่ง โดยสามเณรทุกรูปได้มีการเตรียมความพร้อม ฝึกฝนอบรมตนเองมาเป็นอย่างดี ก่อนที่จะได้เข้ารับการอุปสมบท และในโอกาสนี้ผู้แทนสามเณรก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาถึงความตั้งใจที่ได้มาร่วมบวชในครั้งนี้ จากนั้นเป็นพิธีอุปสมบทโดยได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นพระอุปัชฌาย์ซึ่งพิธีกรรมในวันนั้นเป็นภาพแห่งความงดงามที่มีการบังเกิดขึ้นของศาสนทายาทผู้ที่จะดำรงรักษาและสืบทอดคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และไม่ใช่เรื่องง่ายกว่าที่ใครคนใดคนหนึ่งจะตัดสินใจสละจากเพศคฤหัสถ์เข้าสู่เพศบรรพชิต เพราะต้องผ่านการฝึกฝนอบรมตนเองอย่างยิ่งยวด เพื่อเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาของพุทธศาสนิกชน นอกจากนี้ยังได้บวชเพื่อทดแทนพระคุณพ่อแม่อีกด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะ คณะสงฆ์อำเภอคลองหลวงร่วมกับอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ณวัดอู่ข้าวจังหวัดปทุมธานีค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาเวลา สิบห้านาฬิกา ณ วัดอู่ข้าว ตำบลคลองเจ็ด อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี พระครูวิจิตรอาภากร เจ้าคณะอำเภอคลองหลวง เจ้าอาวาสวัดสว่างภพ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยนางสาวอภิสราเกตอิน นายอำเภอคลองหลวง เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้มีหัวหน้าส่วนราชการ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองเจ็ด ปลัดอำเภอ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ตำบลคลองเจ็ด เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลคลองเจ็ด และประชาชนในพื้นที่ได้เข้าร่วมพิธี เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และร่วมการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างพร้อมเพรียงกัน ในการนี้พระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายพร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดพระธรรมกายและนายองค์อาจนธรรมนิธาผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายเข้าร่วมพิธีด้วย สำหรับกำหนดการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์จะจัดทุกวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือนตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งในครั้งต่อไปจะจัดในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดหัตถสารเกษตร ตำบลคลองห้า อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมฉะเชิงเทราบุปผาสวัสดี จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ได้จัดโครงการปฏิบัติธรรมสุดสัปดาห์รุ่นผู้นำบุญค่ะณศูนย์ปฏิบัติธรรมฉะเชิงเทราบุปผาสวัสดี ตำบลบางพระ อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทราพุทธศาสนิกชนในจังหวัดฉะเชิงเทราได้เข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมสุดสัปดาห์ รุ่นผู้นำบุญ โดยพระอาจารย์ได้นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และปฏิบัติธรรม นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้บรรยายธรรม และแนะนำหลักการปฏิบัติสมาธิที่ถูกต้อง ในส่วนของผู้เข้าร่วมโครงการได้มีโอกาสสนทนาแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์การปฏิบัติธรรมซึ่งกันและกัน ทำให้บรรยากาศในโครงการเต็มไปด้วยความประทับใจค่ะ สำหรับโครงการปฏิบัติธรรมสุดสัปดาห์ ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมฉะเชิงเทราบุปผาสวัสดี ได้จัดขึ้นเป็นประจำ เพื่อให้ผู้มีบุญทุกท่านที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน หรือการศึกษามาตลอดทั้งสัปดาห์ได้มีเวลาพักกาย พักใจ ด้วยการมาร่วมกันสวดมนต์ นั่งสมาธิ และรับฟังพระธรรมเทศนาอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ และที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมภูเก็ต จังหวัดภูเก็ตค่ะ ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่าค่าน้ำค่าไฟภายในศูนย์ปฏิบัติธรรมค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งมีคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดภูเก็ต และจังหวัดใกล้เคียง ได้เดินทางมาร่วมงานบุญในครั้งนี้ โดยทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม เตรียมความพร้อมของใจให้มีความสะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ ก่อนที่จะประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกาย ซึ่งการบูชาข้าวพระเป็นงานบุญใหญ่ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกต้นเดือน เพื่อให้สาธุชนได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญร่วมกัน หลังจากนั้นได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยในครั้งนี้ทุกท่านต่างตั้งใจมาร่วมพิธีบูชาข้าวพระ โดยได้จัดเตรียมภัตตาหารหวานข้าวอันประณีตมาร่วมประกอบพิธีอีกด้วย เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา และบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ค่ะ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าเพื่อเป็นค่าน้ำและค่าไฟภายในศูนย์ปฏิบัติธรรม โดยคณะประธานผ้าป่าได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า ทั้งยังได้น้อมถวายผ้าป่าแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ในการนี้คณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นคณะเจ้าภาพพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนก็ได้น้อมถวายปัจจัยและไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ซึ่งการจัดพิธีทอดผ้าป่าในครั้งนี้ นับว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะทุกกิจกรรมที่ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมภูเก็ตจัดขึ้น เป็นไปเพื่อการสร้างวัดให้เป็นวัด สร้างพระให้เป็นพระแท้ และสร้างคนให้เป็นคนดี ตามนโยบายของหลวงพ่อธรรมชโย ที่ท่านมีมโนปณิธานต้องการให้ทุกคนในโลกเข้าถึงสันติสุขอย่างแท้จริง ซึ่งคณะเจ้าภาพและผู้มีบุญทุกท่าน ต่างก็ปลื้มปิติ และมีความสุขที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญที่ศูนย์ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนค่ะ ได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าเดือนเกิดค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา ลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน ได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญบูชาข้าวพระ ตามเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีของประเทศสวีเดน พร้อมกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกาย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าเดือนเกิด โดยมีกัลยาณมิตรชุตินันท์ศรีนาคดี และกัลยาณมิตรพจนาทวมนิ่ม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรเตียงทองซอมกระโทก และกัลยาณมิตรสุภกันยวนจิตปิยะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรกัสมา อิริกสัน และกัลยาณมิตรดอกอ้อมีนิสัย เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนกัลยาณมิตรแดงโลกนิยม นำกล่าวคำอธิษฐานจิต ทางด้านกัลยาณมิตรนิพาพรพิมภาคนำกล่าวคำแผ่เมตตา และในโอกาสนี้พระมหาเฉลิมชัยฉันทชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์มก็ได้เล่าถึงอานิสงส์ของการบูชาข้าวพระ ซึ่งนับเป็นบุญใหญ่ที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะหากเรามีเป้าหมายที่จะไปถึงที่สุดแห่งธรรมอย่างแท้จริง เราต้องไม่ขาดการบูชาข้าวพระ เพราะบุญนี้จะย่นย่อระยะทางในการสร้างบารมี เป็นบุญพิเศษที่จะทำให้เจ้าของบุญที่มาประกอบพิธีกรรม ทั้งภายในและต่างประเทศ ได้บุญใหญ่ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะส่วนที่วัดพระธรรมกายโอ๊กแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระและพิธีถวายกองบุญอุปกรณ์เครื่องกันหนาวค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาคณะสงฆ์และคณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายโอ๊กแลนด์ได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญบูชาข้าวพระโดยในภาคเช้าได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเช้าและนั่งสมาธิเพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ทั้งยังได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและน้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดโดยผู้มีบุญทุกท่านได้ตั้งขบวนอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางธรรมสภาและได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าโดยมีกัลยาณมิตรพัฒมนบาสเกตและกัลยาณมิตรชนาภาฮาร์ตเป็นประธานผ้าป่าประจำเดือนมิถุนายนพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพประธานรองคือกัลยาณมิตรวรมณีโตธรรม จากนั้นผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่านอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญเครื่องกันหนาวโดยมีกัลยาณมิตรเดือนเต็มคูปแลนด์และกัลยาณมิตรสมหมายเบลเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้เล่าปกิณกะธรรมทบทวนงานบุญเนื่องในงานวันวิสาขบูชาที่ผ่านมาและประสบการณ์การทำหน้าที่เผยแผ่การทำสมาธิให้คนท้องถิ่นและคนใหม่ๆในวาระเดือนแห่งพระพุทธเจ้าก่อนที่จะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระในเวลาธรรมกายพร้อมกันทั่วโลกผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อค่ะที่วัดพระธรรมกายปาล์มบีชประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างวัดค่ะ ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาสหัสชัยพละปัญโย ท่านประธานสงฆ์ได้นำบูชาพระรัตนตรัยและกล่าวคำบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พร้อมทั้งนำสาธุชนจุดประทีปบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์และบูชาพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร โดยประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตรมาลีแดงกัลยาณมิตรรัชนีเออร์เกนและกัลยาณมิตรขวัญฤดีเกรสัน จากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าเพื่อสร้างวัดโดยมีกัลยาณมิตรจิรานีเทเลอร์กัลยาณมิตรอัครพักทรานและกัลยาณมิตรวันทวินสุบันเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายทิพยบุปผาโดยมีกัลยาณมิตรอิสรพงษ์สามหมอกัลยาณมิตรณัชชาช้างสีแปลกและกัลยาณมิตรขวัญฤดีเกรสันเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายกองบุญภัตตาหารบูชาข้าวพระโดยมีกัลยาณมิตรสมบูรณ์นาคหนุนกัลยาณมิตรอิสรพงษ์สามหมอกัลยาณมิตรประภาพรคานเดรอนและกัลยาณมิตรมาลีแดงเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้สาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยกองบุญสนับสนุนงานพระศาสนาโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาเรื่องอานิสงส์ของการบูชาข้าวพระซึ่งจะเข้าถึงฐานะห้าประการคืออายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณนอกจากนี้ยังจะได้รับโภชนะอันวิจิตรประณีตอลังการรสชาติเป็นเลิศทั้งในภพนี้และภพสวรรค์จะเกิดในตระกูลสูงเป็นที่เคารพรักของมนุษย์และเทวดาทำให้ได้รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติบริวารสมบัติทิพยสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขจะทำให้ได้บารมีทั้งสามสิบทัศเต็มเปี่ยมบริบูรณ์และสามารถเข้าถึงธรรมได้โดยง่ายโดยเร็วพลันทุกภพทุกชาติตราบถึงที่สุดแห่งธรรม จากนั้นท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำผู้มีบุญทุกท่านร่วมพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะชาวพุทธในประเทศอินโดนีเซียนับพันค่ะได้พร้อมใจกันมาร่วมตักบาตรแด่คณะสงฆ์ณกลางเมืองจามบีประเทศอินโดนีเซียรวมระยะทางกว่า ห้า กิโลเมตรค่ะเพื่อฉลองวันวิสาขบูชาด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธา เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมากลางเมืองจามบีประเทศอินโดนีเซีย แสงทองแห่งพระธรรมส่องสว่างกลางใจผู้คนอีกครั้ง เมื่อสมาคมมหานิกายอินโดนีเซียได้จัดพิธีตักบาตรพระเพื่อเฉลิมฉลองวันวิสาขบูชา โดยนิมนต์พระสงฆ์จากประเทศไทยจำนวน เจ็ด รูป นำโดยพระครูภาวนาสรกิจ เจ้าอาวาสวัดพุทธชวากลาง พร้อมด้วยพระมหาวุฒิสุวุฒิโก พระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร และคณะสงฆ์จากวัดพุทธจามบี ร่วมรับบิณฑบาตกลางเมืองจามบี ระยะทางกว่า ห้า กิโลเมตรค่ะ โดยสองข้างทางถนนแน่นขนาดไปด้วยผู้คนทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่ผู้สูงอายุ คนทำงาน พ่อค้าแม่ค้า จนถึงเยาวชน ต่างพร้อมใจกันออกมาใส่บาตรด้วยความเคารพเลื่อมใส โดยได้นำข้าวสารอาหารแห้ง เครื่องอุปโภคบริโภคที่สมควรแก่สมณะบริโภค มาถวาย บางคนค่ะ ถึงกับวิ่งตามขบวนพระด้วยน้ำตาแห่งปิติไหลอาบแก้ม เพราะเป็นโอกาสที่หายากที่จะได้เห็นพระภิกษุจำนวนมาก เดินบิณฑบาตบนแผ่นดินประเทศอินโดนีเซีย โดยขบวนพระสงฆ์เดินบิณฑบาตด้วยเท้าเปล่าเข้าเขตพาณิชย์ ตลาดและชุมชน โดยมีเยาวชนชายร่วมอุปถาก ถือถุงรับของจากบาตรอย่างเคารพ โดยถอดรองเท้าเช่นเดียวกับพระสงฆ์ แสดงความเคารพต่อทานของญาติโยม ผู้คนสองข้างทาง หยุดรถ หยุดก้าว เดินนิ่งสงบ เพื่อเปิดทางให้พระสงฆ์ได้เดินผ่านอย่างสง่างาม ซึ่งแม้เมืองจามบีค่ะจะมีชาวพุทธเพียงร้อยละหนึ่งจากประชากรทั้งเมืองกว่า สาม ล้านคน แต่จิตใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธา ในเทศกาลวิสาขบูชาของทุกปี ประชาชนชาวพุทธไม่เคยปล่อยให้วัดวาอารามเงียบเหงา หากไม่มีพระจำพรรษา ก็พร้อมใจกันนิมนต์พระจากเมืองใกล้เคียงมาร่วมรับบาตร เพื่อเป็นการฟื้นฟูพุทธประเพณีให้ดำรงอยู่ ซึ่งการตักบาตรในครั้งนี้ไม่ใช่แค่ภาพของการตักบาตรธรรมดา แต่คือภาพของพลังศรัทธาที่ไร้พรมแดน เป็นเสียงเรียกแห่งพระธรรมที่แผ่ขยายจากดินแดนต้นกำเนิดถึงใจผู้คนต่างแดน ให้รู้ว่าแม้พระพุทธศาสนาอาจจะมีจำนวนน้อยในบางที่ แต่ในหัวใจของผู้ศรัทธาไม่มีวันน้อยลงเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะในวันนี้ค่ะ BOON News ก็มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศค่ะ และในต่างแดนด้วย เดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนที่ติดท็อป สิบ บ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับหนึ่ง จังหวัดขอนแก่น อันดับสอง จังหวัดมหาสารคาม อันดับสาม จังหวัดศรีสะเกษ อันดับสี่ จังหวัดสกลนคร อันดับห้า จังหวัดอุบลราชธานี อันดับหก จังหวัดชัยภูมิ อันดับเจ็ด จังหวัดอ่างทอง อันดับแปด จังหวัดบุรีรัมย์ อันดับเก้า จังหวัดกำแพงเพชร และอันดับสิบ จังหวัดลำพูนค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในต่างประเทศ อันดับหนึ่ง วัดพระธรรมกายฟลอริดา อันดับสอง วัดพระธรรมกายนิวซีแลนด์ อันดับสาม วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย อันดับสี่ วัดพระธรรมกายไต้หวัน อันดับห้า วัดพระธรรมกายนอร์เวย์ อันดับหก วัดภาวนานางาโน อันดับเจ็ด วัดพระธรรมกายบริสเบน อันดับแปด วัดพระธรรมกายโอซาก้า อันดับเก้า วัดพระธรรมกายจอร์เจีย และอันดับสิบ วัดพระธรรมกายบอกโดค่ะ และในช่วงนี้ค่ะ BOON News ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับทราบกันด้วยค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่าน รวมใจการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เนื่องในวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนเจ็ด ตรงกับวันอังคารที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยยอดสวด เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ล้านจบ สวดแล้วส่งยอดสวดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ เบเตอร์ เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทั่วโลกร่วมเป็นส่วนสำคัญในการสืบทอดพระสัทธรรม จากคัมภีร์ใบลานสู่พระไตรปิฎกฉบับธรรมชัย เพื่อน้อมบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโย เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ด ปี โดยจะมีพิธีถวายในวันอาทิตย์ที่ แปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องแก้วสารพัดนึกสอง สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย พิธีกรรมจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง หก ห้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด สอง หก ค่ะ ขอเชิญผู้ที่สนใจมีอายุระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบห้า ปี กำลังศึกษาหรือจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีขึ้นไป สมัครเข้าร่วมโครงการอบรมสมาธิแก้ว ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะ และสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานโครงการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม เก้า เก้า ศูนย์ และ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง สี่ สาม หก เจ็ด สอง สอง ค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะคือข่าวสารงานบุญที่บุญ News ได้รวบรวมนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะและเราปิดท้ายข่าวบุญวันนี้ที่พุทธสุภาษิตกับบทที่ว่า อาปูรติ ปุญญัสสะ โถกังปิอาจินัง ทำความดีทีละน้อยย่อมเต็มด้วยความดี สำหรับวันนี้ดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าวบุญ News ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ